ดีครับทุกท่านนี่กำลังทำการเสียขี้มอนนะครับผม เปลี่ยนกระด้งนะครับ อันนี้เป็นไหมชุดแรกนะครับทุกท่านเพิ่งนอนใหญ่ลุก1วันนะครับผม ยังไม่ได้เร่งมอนนะเราจะเร่งมอนวันนี้แล้วก็จะเร่งมอนอยู่3วันนะครับผม อาทิตย์หน้าก็จะสุกนะครับผมรุ่นนี้ นะครับ ก็ปนๆกันหน่อยเนาะเพราะว่า มันรุ่นมันปนกัน
来不及的往右走。
เดี๋ยวเราก็จะคัดอีก เดี๋ยวอีกสัก3วันเราจะคัดตัวใหม่แยกรุ่นออกนะครับผมเพราะมีไม่เยอะนะทุกท่านเป็นพันธุ์ที่เราจะเก็บไว้ ตัวใหม่ที่เราจะเก็บไว้สำหรับ เพาะพันธุ์รุ่นต่อไปอีกนะครับผม ช่วงเดือนตุลานะครับ
实不相瞒，此前我常不曾经过
ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบเร่งนะครับผม
也不知那陆压用了什么法子，我竟屡屡被他发现，暗中潜入
เดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกรอบนึงให้ท่านได้ชมนะครับผม
就只能招幽自杀后，才得
กินไม่หมดเพราะว่าใบหม่อนมันแก่เนาะเราเก็บมาเพราะว่าต้นนั้นเราเก็บมาจากในบ้านเนาะ อยากเก็บเอาให้เกลี้ยงต้นเขาจะได้ แตกตาใหม่ออกใบใหม่ ก็เลยเก็บเอามาหมดแล้วนี่ให้เขาแทกกลางคืนรอ
实力不容小觑。趁我等还未受到陆压炼剑的影响，远离。